야, 너무 이쁘다, 그치?
สวยจริงๆเลยอ่ะใช่ไหม
진 짜
จริงๆ
ขอบคุณสำหรับโปรเจกต์ดีๆอย่างนี้ด้วยนะครับผม We are here for เก้าสิบเจ็ด อืมครับผมนี่ก็มาถึงช่วงเวลาที่เอ่อพวกผมเนี่ยมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยากที่จะบอกกับอากาเซ่ทุกคนในวันนี้นะครับผมงั้นเดี๋ยวเอ่อขอเริ่มจากยูกิโอ부터 갈까?
เริ่มจากยูยอมดีไหม
응.
오케이. 어, 진짜 정말 꿈 같네요, 여기가.
ก่อนอื่นเหมือนเป็นความฝันจริงๆครับ
저는 오늘 하루 종일 진짜 계속 웃고 신나가지고 제 표정을 주체를 못했어요.
วันนี้ฮะทั้งวันเลยครับผมยิ้มตลอดมีความสุขตลอดก็เลยไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้อยู่เลยครับ
진짜 우리 갓세븐이랑 또 오랜만에 모여서 같이 무대를 하는 것도 행복하고
การที่ได้มา perform บนเวทีกับ ก็อต เซเว่น ที่มารวมตัวกันในครั้งนี้ก็มีความสุข
갓세븐으로 이렇게 아가새 분들이랑 여기서 공연하고 이렇게 같이 즐길 수 있어서 더 행복했어요.
ได้มา perform คอนเสิร์ตมาสนุกร่วมกับอากาเซ่กับสถานที่แห่งนี้วันนี้มีความสุขจริงๆครับ
아, 정말 감사합니다, 진짜.
ขอบคุณจริงๆครับ
그리고 아까 오면서 카메라 찍는 거 봤는데
ตอนที่เดินมาเนี่ยเห็นที่ถ่ายกล้องอะฮะ
팔십 살 돼서도 아가새 약속이란 걸 봤거든요.
ผมเห็นข้อความที่บอกว่าจะเป็นอากาเซ่ถึงแม้จะอายุแปดสิบ
잘 약속 지켜야 돼요.
ต้องรักษาสัญญานะครับ
저희도 뭐 계속 평생 갓세븐이니까 여러분도 평생 아가새 해주세요.
พวกเราเองก็จะเป็น ก็อต เซเว่น ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเป็นอากาเซ่ตลอดชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ
랑랑 쭉쭉. 오늘 꿈 같은 하루 만들어 주셔서 정말 감사합니다.
ขอบคุณที่ให้วันนี้เป็นหนึ่งวันที่เสมือนความฝันให้กับผมครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับมาร์คครับ 어, 네, 제가 한국말로 할게요.
ผมขอพูดภาษาเกาหลีนะครับ
어, 일단 오늘 너무 감사합니다.
ก่อนอื่นขอบคุณมากๆครับ
어, 오늘은 진짜 저희 갓세븐도 하나의 큰 역사에 이제 된 것 같아요.
วันนี้เองสำหรับพวกเรา ก็อต เซเว่น ก็เป็นหนึ่งวันที่จะต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ครับ
네, 저희 갓세븐 처음으로 네, 단체 스타디움 콘서트 했습니다.
ก็อต เซเว่น ได้มา perform คอนเสิร์ตใน stadium งานนี้ครั้งแรกครับ
네, 그거는 여러분들 있어서 이렇게 할 수 있는 거예요. 그래서
ซึ่งโอกาสที่พวกเราสามารถทำได้ก็เป็นเพราะทุกคนครับ
저희는 항상 고마운 마음으로 열심히 하고 있습니다.
พวกเราเองทำงานด้วยความตั้งใจด้วยความขอบคุณอยู่เสมอครับ
네, 어, 저희는 일곱 명으로서 많이 한 것 같아요. 어, 보여준 것도 많았고,
ก็สำหรับพวกเราเจ็ดคนจริงๆก็คิดว่าทำหลายๆสิ่งมากเลยนะฮะ มีสิ่งต่างๆที่ให้ได้ชมกันก็หลายอย่าง
그래서 이제 이런 말 하면 여러분들 정말인 거 알겠죠?
เพราะฉะนั้นถ้าผมพูดแบบนี้ทุกคนก็จะรับทราบว่าเป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ
저희 갓세븐은 영원합니다.
ก็อต เซเว่น Forever ครับ
네, 어, 우리 다음은 언제 또 태국 올 수 있는지 모르겠지만
ถึงแม้ว่าครั้งต่อไปพวกเราจะได้มีโอกาสมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่
어, 좋은 추, 추억들 이제 생각하면서 조금만 버텨주세요.
ขอให้ทุกคนทนรอด้วยความทรงจำดีๆในครั้งนี้ด้วยกันนะครับ
어떻게든 저희는 다시 돌아올게요.
จะด้วยวิธีการไหนก็ตามพวกเราไหนก็ตามพวกเราจะกลับมาให้ได้ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมครับ 어, 일단 사실 저희가 이십 년에 했었어야 되는 거였잖아요.
จริงๆพวกเราต้อง perform ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วใช่ไหมฮะ
사실 뭐 코로나 때문에 뭐 이래저래 못하게 됐는데, 어, 여러분들이 다시 이렇게 오 년 만인데도 이렇게 채워주셨다는 게 사실은 너무너무 감사하더라고요.
ผ่านก็เพราะว่าโควิด สิบเก้า ถึงแม้เวลาจะผ่านมา ห้า ปี แต่การที่ทุกคนมาเติมเต็มสถานที่แห่งนี้ให้เต็มล้นแบบนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกขอบคุณจริงๆครับ
사실, 어, 이번에 많이 올까 뭐 고민도 됐는데 여러분들이 정말 많이 많이 채워주셔서 오늘 너무 재밌게 놀다 간 것 같아요.
ก็จริงๆก็มีความกังวลนะฮะว่าจะมีแฟนๆมาชมพวกเรามากหรือเปล่า แต่ว่าพอเห็นคนมากมายแบบนี้นะฮะทำให้พวกเราผมเองรู้สึกดีจริงๆครับ
네, 여러분들 이렇게 오늘 직접 와주셔서 자리 다 채워줘서 이렇게 저희한테 뭔가 믿음을 보여줘서 저희는 진짜 저희만 잘하면 되겠다 이런 생각이었습니다. 저희도 어, 뭐 오래 걸릴 수도 있겠지만 진짜 멤버들이랑 또 다 같이 해서 최대한 빨리 여기서 다시 여러분들이랑 놀고 싶어요.
ก็ขอบคุณที่ทุกคนเดินทางมาด้วยตัวเอง มาเติมสถานที่แห่งนี้ให้เต็มแบบนี้มาแสดงความเชื่อมั่นในตัวพวกเราให้กับพวกเราได้รู้สึกในครั้งนี้นะฮะซึ่งเวลาจะผ่านไปอีกนานแค่ไหนผมเองก็ยังไม่สามารถทราบได้ แต่ว่าก็อยากจะรีบกลับมาร่วมสนุกกับทุกคนในสถานที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
네, 여러분들 여기 있는 것처럼 저희도 여기 늘 이 자리에 있을 테니까 늘 어, 저희 사랑해 주시면 감사할 것 같습니다. ขอบคุณครับ
ขอให้พวกเรารู้ว่าก็สิ่งที่เราต้องทำก็มีเพียงแค่พวกเราตั้งใจทำงานแค่นั้นก็พอนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่ทุกคนอยู่ตรงนี้พวกเราเองก็จะอยู่ตรงนี้เช่นกันก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
네, 우리 리, 리더 형 마지막으로 할게요.
อ๋อพี่ลีเดอร์ขอพูดตอนสุดท้ายนะครับ
네, 저 먼저 할게요.
ผมขอพูดก่อนนะฮะ
สวัสดีครับพี่ชาครับ 태국어 많이 못해서 한국어로 할게요.
ผมพูดภาษาไทยได้ไม่เยอะขอพูดเป็นภาษาเกาหลีแทนครับ
เกาหลี 일단은 제가 어, 하고 싶은 얘기는
ก่อนอื่นสิ่งที่ผมอยากจะพูด
어, 우리 일곱 명의 꿈이었어요, 이거.
นี่คือความฝันของพวกเราเจ็ดคนครับ
네. 그리고
และ
어, 여러분한테 기다리게 해서 너무 감사하다고 하고 싶어요. 왜냐면 시간 지나면 현실로 봤을 때 시간 지나면은 모르잖아요.
แล้วก็อยากจะกล่าวขอบคุณกับทุกคนที่ยังคงรอเพราะในชีวิตความเป็นจริงเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปความจริงอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ไม่มีใครสามารถทราบได้ใช่ไหมครับ
네, 아직까지 여기 있어서 이게 다예요, 우리한테는.
การที่ทุกคนยังยืนรออยู่ตรงนี้นี่คือทั้งหมดสำหรับพวกเราครับ
그리고 음, 물론 우리 어, 지금 일곱 명 다 각자 회사지만
แน่นอนว่าตอนนี้เจ็ดคนพวกเราอยู่ต่างบริษัทกัน
하고 싶은 얘기는 여기 모든 분은
แต่สิ่งที่อยากจะบอกทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมด
사회에서 다 힘들어요, 사실.
จริงๆก็มีความลำบากนะฮะ
안 힘든 사람 한 명도 없어요.
ไม่มีใครที่ในชีวิตไม่มีความลำบากหรอกครับ
우리 일곱 명 여기서 한순간이라도 어, 여러분한테 행복을 줄 수 있으면 그게 우리 항상 우리끼리 모였을 때 하는 얘기예요.
เพราะฉะนั้นการที่พวกเราได้รวมตัวกันและสามารถที่จะมอบความสุขให้กับทุกคนได้เนี่ยสิ่งนั้นคือสิ่งที่พวกเราจะคนพูดคุยสม่ำเสมอนะครับ
당연히 사회는 뭐 현실이지만
แน่นอนว่าในสังคมชีวิตจริงเนี่ยความจริงต้องมาก่อน
우리 조금 다른 게 뭐냐면
แต่สิ่งที่แตกต่างนิดนึงก็คือ
우리 그런 거 우리 그런 거 별로 신경 안 써요.
เราไม่ค่อยแคร์อะไรพวกนั้นหรอกครับ
우리 일곱 명 열일곱 살 때부터
เราเจ็ดคนตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
같이 컸어요.
เราโตมาด้วยกันฮะ
이게 우리한테 brothers 뭔지 그게 우리의 뜻이에요.
มันคือสิ่งนี้แหละครับที่ทำให้พวกเรารู้ว่าความหมายของพี่น้องที่แท้จริงคืออะไร
근데 이 장면은 어, 언제까지 볼 수 있을지 모르겠지만 그래도 인생, 인생에서 평생 진짜 깊을 거고 어, 근데 변하지 않은 거는 하나 있는데
ภาพที่เห็นอยู่หน้านี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะได้เห็นอีกเมื่อไหร่แต่ในความทรงจำแล้วภาพนี้จะติดอยู่ในหัวของพวกเราตลอดไปครับแล้วก็มีหนึ่งเรื่องที่ผมนึกได้
변하지 하나 있는 게 어떻게든 나중에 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 사십 대든 오십 대든 육십 대든 춤출 수 없을 때도 춤출 때 뼈 부러져도 할 거예요.
ถึงแม้พวกเราจะอายุสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถเต้นได้ถึงแม้จะเต้นจนกระดูกหักพวกเราก็จะทำเต็มที่เลยครับ
여러분 그때도 앉을 때 뼈 부러질 거예요.
ทุกๆคนมานั่งดูพวกเราก็จะกระดูกหักเช่นเดียวกันนะครับ
그래도 행복은 사람마다 기준 다르잖아요. 그 게 우리의 행복 기준이에요.
ความ
감사합니다. ขอบคุณครับ
ความสุขเกณฑ์ของความสุขของแต่ละคนต่างกันใช่ไหมฮะแต่สำหรับสิ่งนี้คือเกณฑ์ของความสุขที่แท้จริงสำหรับพวกเราครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเป็น got seven นะครับผม ทุกคนสนุกไหมครับวันนี้ มีความสุขไหมครับ ผมว่าเอาจริงนะครับมากกว่าทุกคนเนี่ยผมว่าพวกผมเจ็ดคนมีความสุขมากกว่านะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนรอนะครับผมพวกผมด้วยนะครับผม เอาจริง วันนี้ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านไปเร็วมากครับ เอ่อไม่สมกับเวลาที่เรารอมาห้าปีเลย ซึ่ง เจ็ดนั่นเลยนะครับ เอาผมห้าปีนะครับผมซึ่งอันนี้แอบเสียดายนิดนึงครับที่มันจบวันแรกแล้วนะครับผม เอ่อ ผมรู้ครับว่าระยะทาง กว่าเราจะมาถึงราชมังเนี่ยมันมีหลายเรื่องเนาะมันทั้งเอ่อมีหลายเรื่องที่มันรบกวนทั้งกายและใจนะครับผมแต่ว่าผมและก็เพื่อนทุกคนเนี่ยต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคน ไม่เคยที่จะยอมแพ้และก็ไม่เคยที่จะเลิกรักพวกผมเลยนะครับเพราะอันนี้พวกผมเจ็ดคนต้องขอบคุณจริงๆนะครับผม แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่พวกผมเจ็ดคนเนี่ย รู้สึกดีที่สุด ก็คือ ในฐานะ ลูกผู้ชายทั้งเจ็ดคนนะครับ พวกเราเนี่ยได้ทำตามคำสัญญาที่พวกเราให้ไว้ ที่นี่นะครับผม และทุกคนก็ทำตามคำสัญญาว่าจะรอพวกเราอยู่นะครับผม ผมว่า เนี่ยครับคือ มันเรียกว่าคำว่าครอบครัวที่แท้จริงนะครับผม นี่ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ไม่ไปไหนและก็ไม่เคยออกจากรังนกนี้ นะครับผม ตราบใดที่ทุกคนยังอยู่ที่นี่นะครับผมสัญญาและพวกเราก็ช่วยทุกคนสัญญานะครับว่า got seven ก็จะยังอยู่ตรงนี้อยู่กับทุกคนไปนานๆนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับ ยังไงก็ตามนะครับสิ่งที่ผมอยากที่จะบอกทุกคนมากที่สุดในวันนี้ก็คือ เอ่อ จะ ตอนนี้เรา우리 십이 년 됐나? 십일 년? 십이 년 됐지?
뭐 สิบเอ็ดปีแล้วใช่ไหม
ฮะ
십이 년.
สองปี
ตอนนี้เราประมาณสิบสิบ
십일 십이 년 차.
십이 년 차.
สิบสิบเอ็ดปีสิบสองปีแล้วใช่ไหมครับที่
เข้าสิบสองปี
got seven ได้เดบิวต์มาเนี่ย จริงๆระหว่างทางพวกผม got seven เจ็ดคนนะครับผมเราได้เห็นหลายๆอย่างครับผม ทั้ง การแข่งขันใน entertainment industry หรือว่า หลายๆเราเราเราผมว่าทั้งพวกผมเจ็ดคนแล้วก็ทั้งอากาเซ่ทุกคนเนี่ยเราผ่านอะไรมาเยอะมีความทรงจำ แล้วก็มีหลายๆเหตุการณ์ที่มาเกิดขึ้นกับพวกเราเยอะมากๆเลยนะครับ เอ่อ ผมตามที่พี่มาร์คแล้วก็ทุกๆคนบอกนะครับผม เอ่อ จะพยายามไม่ทำให้ทุกคนรอนานนะครับผมและสัญญาว่าจะกลับมาเจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับรอบหน้าเดี๋ยวเรามาตั้งเป้าหมายใหม่กันนะครับผม หวังว่ากว่าจะถึงวันนั้น มันจะมีที่ที่ใหญ่กว่าราชมังให้พวกผม got seven ได้ perform ให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมเอ่อขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับในวันสำคัญในวันดีๆแบบนี้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมแบมแบม got seven ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ 진영 여러분. 어, 얘기하면 되는 거지? 재밌었나요?
สนุกกันไหมครับ
어, 아까 멤버들 얘기할 때랑 아까 무대에서 뭔가 왔을 때 제가 그 생각을 좀 많이 했어요.
ตอนที่ member พูดแล้วก็รวมถึงตอนที่ผม perform บนเวทีแล้ว touch มีเรื่องนี้ครับที่ผมคิดถึง
우리가 멤버들이랑 팬들이랑 만난 게 이십 대 초, 십 대 후반에 만나서 이렇게 십몇 년이 흘러서 여전히 함께 할 수 있다는 게 저는 사실 상상하지 못했거든요.
การที่ member ได้มาพบกับแฟนๆทุกคนในช่วงวัยสิบกว่าเข้ายี่สิบเนี่ย แล้วเรายังคงความรักความสัมพันธ์แบบนี้จนถึงเวลาที่ผ่านไปกว่าสิบกว่าปีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยจินตนาการถึงมาก่อนเลยครับ
근데 오늘 이렇게 우리 팬분들 와주신 거 보고 어떤 생각이 들었냐면 제 가 가끔씩 우리 스스로도 저희가 의심을 했던 적이 있어요.
พอ
우리가 잘 살고 있나.
พอเห็นแฟนๆมาเห็นมากมายแบบนี้เนี่ยจริงๆพวกเราเองก็เคยสงสัยในตัวพวกเราเองนะฮะว่าเราได้ใช้ชีวิตถูกทางหรือเปล่า
근데 오늘 이 장면을 보고 우리가 틀리지 않았다라는 걸 이제 알게 됐어요.
พอได้เห็นภาพที่อยู่ตรงหน้าของพวกเราทำให้เกิดความมั่นใจว่าเราเดินมาถูกทางแล้ว
살면서 이 마음을 느끼게 해준 우리 아가새들에게 정말 고맙고 사랑한다고 전하고 싶습니다.
อยากจะกล่าวขอบคุณและกล่าวคำว่ารักกับอากาเซ่ที่ทำให้พวกเรารู้สึกได้แบบนี้ครับ
항상 감사드리고 여기서 또 만나요. 감사합니다.
ขอบคุณเสมอเดี๋ยวเจอกันใหม่ณที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
감사합니다.
더 큰 데 가야지.
เราต้องไปที่ใหญ่กว่านี้สิ
뱀 뱀이 만들어주시는 거.
어?
아, 뱀뱀이 만들어주시는 거 아니에요?
เอาแบมแบมจะสร้างให้ไม่ใช่เหรอฮะ
그래, 뱀 태국에서 킹이잖아.
เอาแบมแบมเป็นคิงของเมืองไทยไม่เหรอ
พี่แจ็คกับคิงนะ
맞아. 피제이비.
나는 나 는
야,
뭐가요?
야, 근 데 여러 분,
나 는 킹 친구라서 좋 다.
여 러분한테도 너무 너무 감사하고 십 초만 주세요.우 리 일곱 명 모이게.
รู้สึก ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอเวลาสิบวินาทีครับ ในการที่จะให้พวกเรารวมตัวแป๊บหนึ่งครับ
하나 둘 셋 G O T seven ใจ Sorry. โอเค
제이비.
คนสุดท้ายนะครับพี่ leader ของเรานะครับผมพี่เจ
맞아, 나 재범이 형 아
บี
제 일 중요한 거.
니 야?
สำคัญที่สุด
네, 안녕하세요. got7 제이비입니다.
สวัสดีครับ เจบี ก็อตเซเว่นครับ
어, 아, 사실 걱정이 많이 있었습니다. 여러분.
하나 둘 셋 G O T seven ใจ Sorry. โอเค
제이비.
คนสุดท้ายนะครับพี่ leader ของเรานะครับผมพี่เจ
맞아, 나 재범이 형 아
บี
제 일 중요한 거.
니 야?
สำคัญที่สุด
네, 안녕하세요. got7 제이비입니다.
สวัสดีครับ เจบี ก็อตเซเว่นครับ
어, 아, 사실 걱정이 많이 있었습니다. 여러분들도 아시겠지만.
จริงๆมีความกังวลอยู่เยอะฮะ อย่างที่ทุกคนทราบกัน
근데 일단 걱정을 어, 반 정도는 어, 덜어놓을 수 있게 되어서 정말 너무 다행이고 여러분들이 그만큼 즐거웠으면 좋겠다는 생각을 합니다.
แต่ก็รู้สึกดีครับที่ได้คลายความกังวลไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ใช้เวลาที่สนุกสนานแบบนี้นะครับ
그리고 제가 어, 각자 이제 소감을 얘기를 하면서 서울에서 들었던 생각이 문득 들었는데요.
ตอนที่เราพูดถึงความรู้สึกทีละ member เนี่ยผมมีสิ่งหนึ่งที่ผมนึกได้ที่กรุงโซลนะครับ
서울에서였나? 그 데미가 어, 팀보다 자기가 먼저 얘기를 해서 미안하다고 얘기를 한 적이 있어요.
เอ่อน่าจะเป็นแบบแบบนะฮะว่าขอโทษ member ที่เขามา perform บนสถานที่แห่งนี้ก่อนวง
어, 그 짐을 좀 덜어줄 수 있게 된 것 같아서 다행이라고 생각합니다.
ก็คิดว่าทำให้คลายความกังวลของแบมแบมไปไม่มากก็น้อยก็ทำให้รู้สึกดีนะครับ
아, 정말.